แต่
เอาทั้งสี่มา เอาทั้งสี่มาไว้นี่
เอา เลื่อยยังไม่ถึงครึ่งเลยเปลี่ยนมือแล้ว
ไม่ครับเอาทั้งสี่มัน
ตั้งตรงไหนแนวไหนตั้งไหน
ได้ยาก
อ้าวช่างไม้ง่ายนิดเดียวนะครับ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ กระบวนการและขั้นตอนการทำเครื่องเรือนท้องถิ่นนะครับ
เออครับอยู่ครู
ก็เป็นหนึ่งในวิชา นะครับ ของสาขาช่างเครื่องเรือนและตกแต่งภายในนะครับอันนี้เป็นนักเรียนชั้นปวชสองนะครับ
เอา
ก็จะมีไม้ที่เตรียมไว้นะครับตรงนี้ แต่ตัวตึงทั้งนั้นครับเนี่ย เมื่อวานก็ไปดูการเรียนการสอนวิชา เชื่อมนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ถือว่า เป็นเป็นเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับก็เห็นการทำงานนะครับก็ถือว่า มีความตั้งใจนะครับอันนี้เป็นไม้ที่ เตรียมไว้นะครับก็ ส่วนหนึ่งก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ต้องเตรียมไว้ประมาณกี่ท่อนครับ ต่อหนึ่งตัวหนึ่งตัวต้องใช้กี่ท่อนครับอาจารย์
ประมาณห้าหกท่อนได้ครับ
ประมาณ ห้าไม่ใช่ครับหมายถึงว่าจำนวนไม้ที่เราเหลาไว้นะครับ
อ๋อสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าต่อหนึ่งตัว
ครับผม
อันนี้เป็นทรงเก้าอี้หรือเป็นทรงแคร่ครับ
แค่ครับ
ใช่ไหม
งอเกียน แค่นี้ใช่ไหม
อืม
แล้วขาด
สองอัน
จริงๆมามาเซอร์คิดว่าน่าจะน่าจะเผื่อไว้ได้นะ
ไม่เราเราอันนี้สิบหกนะ
เราจะได้เสียเวลาตัดครั้งเดียวไง
อันนั้นนะอีก
อันนี้อะไร
เออ
อันนี้อะไร
อันนี้สิบอันนี้สิบหกนะ
อืม
ใช้สองอันเพราะ
ตัดเผื่อเลย จบทีเดียวไง ยาวเท่าไหร่ครับ
อันไหนของมึง
สองเมตรครับ
อ๋ออันไหนของนายเพื่อน อันไหนของนาย อันตัวที่นายเรา
ยาวยาวเท่าไหร่อาจารย์ท่อนหนึ่งตัดยาวเท่าไหร่ครับ
สองเมตรครับ
ไม่รู้ครับแล้วแต่คน
สองเมตร แล้วแต่คนเอา
แบบไม่เหมือนกันครับ
แบบไม่เหมือนกัน
เอ้ยไม่มีใครจับให้เลยเหรอ
แสดงว่าเราเป็นคนออกแบบเองใช่ไหม
เอาจับไว้ดิ
หรือว่ามาเซอร์เขาเอาแบบมาให้
ออกแบบเองครับ
ออกแบบเอง หึ มีคนเอาลงให้เหรอ
แนวแบบเดียวกันครับแต่แค่ ขนาดไม่เหมือนกัน
โยนมีดมาเลยนะ
ขนาดไม่เหมือน
อันนี้ก็ผ่าน
ขาเลย
ก็มียี่สิบสี่อัน
ไหนไม้ที่เหลาไว้อะ
เยือนที่กี่อันเหรอ
ยี่สิบสี่อัน
ไหนตัวที่เหลาไว้อะ
ยี่สิบสี่อัน
เฮ้ยหมดยี่สิบ
ไหน
นู่นนู่นขาดอีกขาดอีกแปด
จะเอามาดิ
สามอีกสองอันนะ
พอดีสองอันอันนี้พอดีเลย
มันมันเหลือด้วย
ตอนนี้ได้ไปกี่อันแล้วครับ ยี่สิบกว่า
ว่า ครับผม
อ่านี่ประมาณสิบกว่าอันนะครับหนึ่งตัวก็จะใช้ประมาณสามสิบห้าตัวสามสิบห้าอันเนาะ อ่าฝากเป็นกำลังใจให้ น้องๆนะครับ สาขาวิชาช่างเครื่องเรือนนะครับชั้นปวชสองนะครับในการทำเครื่องเรือนท้องถิ่นนะครับก็คือแคร่
ยกมานี่ดิ
นะครับแคร่ไม้ไผ่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจและติดตามด้วยนะครับ
เออจักตัดไม่เป็นอยู่เนาะ